ด้านข้างก็มีเครื่องเติมเงินเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติของสายสีแดงอยู่นะครับ ไปเลย หรือว่าจะไปซื้อกับเจ้าหน้าที่ก็ได้แล้วก็ลงไปด้านล่างอันนี้เป็นทางออกที่3ทุกคนตอนนี้ฉันอยู่ที่รถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีรังสิตนะครับ ออกทางออกที่3เนาะนี่เห็นไหมมีรถ เขา รถสองแถวนะครับ มีแท็กซี่มีวินมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยก็มีนะ ถ้าใครจะไป นี่ไง รังสิตจารุสรอันนี้ไปแบบลงตรงทางที่จะไปฟิวเจอร์ได้นะครับเดี๋ยวเราจะนั่งรถ สองแถวไป วินมอเตอร์ไซค์ก็มี นี่เลย อย่างนี้เลยนี่ เนี่ยสองแถวนี้ไป ว่าเดี๋ยวรอคันถัดไป บรรยากาศ สถานีรถไฟรังสิตนะครับ ทุกคนตอนนี้ฉันอยู่ที่สถานีรถไฟรังสิตนะครับก็จะเป็นสถานีรถไฟของ การรถไฟไทยนะครับแล้วก็เป็นของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับจะเป็นตอนนี้จะเป็นปลายทางนะปลายทางของสายสีแดงเนี่ยด้านล่างจะเป็นรถไฟไทยเป็นรถไฟแบบทั่วๆไปแล้วก็ด้านบนจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับถ้าใครมาลงประตู3ออกมานะครับพอออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงช่วงบริเวณด้านนี้เราก็มารอรถตรงนี้แหละเดี๋ยวมันจะมี รถสองแถว เขียนว่ารังสิตจารุสรอันนี้เขาจะไปถึงธรรมศาสตร์นู่นเลยนะ เนี่ยนี่น่าจะคันนี้ป่ะ เดี๋ยวเขามาแล้วก็ นั่งรถคันนี้แหละเพื่อที่จะไปฟิวเจอร์นะครับ นี่เขาไปหลายที่นะถ้าไปถึงธรรมศาสตร์เลย ปึ๊บถ้ารถตู้ ขึ้นคันนี้ไป เรียบร้อย ทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่นะเราต้องไปฝั่งนู้นเนี่ยฟิวเจอร์พาร์ครังสิตตรงข้ามสะพานไปแต่ว่าตรงนี้คือเป็นคิวรถตู้นะครับถ้าใครจะมารถนี่มารถไฟฟ้าสายสีแดงหรือถ้าสมมติว่าใครอ่ะ มาจากต่างจังหวัดแล้วมาลงรถตู้หน้าฟิวเจอร์นะครับก็ข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะแล้วก็นั่งรถไปหรือว่าจะเข้าไปตรงนี้ก็ได้เดินย้อนกลับไป นะ มีคิวรถตู้อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วตอนนี้ฝนกำลังจะมารังสิตฝนกำลังจะตกนะครับ โอ้นี่เลย รถตู้โอ้โห ฟ้าแรงมาก ไปเดี๋ยวพาทุกคนเดินข้ามไปรังสิตนะฮะ ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ นี่วินมอเตอร์ไซค์เยอะแยะเลย เราต้องข้ามสะพานตรงนี้เพื่อที่จะไป ฟิวเจอร์นะครับเราจะไปเดินเล่นฟิวเจอร์กันนะ โอ้ ดู คือทางสูงมากอะ ทางสูงมาก นี่เมื่อสักครู่เรามาทางนี้ นะ อันนี้คือเส้นทางที่เรามาจากรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับมันจะมาตรงนี้แล้วก็มาจอดใต้สะพานแล้วก็ กดกริ่ง กลุ้งกลิ้งให้เขาหยุดได้เลย ขวาไปตลาดรังสิตนะครับซ้ายไปฟิวเจอร์ โอ้ ฝนมา ฝนจะมาฝนจะมา ฝนกำลังมา โอ้ยดูด้านนี้ โอ้โห นี่คือตัวนี้ฟิวเจอร์ด้านนู้นเป็นเมเจอร์รังสิตนะครับ คือเป็นสะพานลอยแห่งกิจกรรมเนาะ มีกิจกรรม เยอะแยะ อยู่บนสะพานลอย ฟิวตลาด นัดสะพานลอยฟิวเจอร์รังสิตเนาะ นี่ พอเดินมาถ้าสมมติใครจะไปที่อื่นๆนะนี่เห็นไหมมีรถตู้อยู่ตรงนั้นนะฮะ ด้านในเป็นบิ๊กซี เนี่ยมีรถตู้ไปหลายๆที่ซันเคยพา มาถ่ายแต่ละจุดแต่ละที่แล้วนะว่ามีไปไหนบ้างนะ ก็คือลงไปด้านล่างเดี๋ยวถ้าแบบมีเวลาเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ใหม่อัปเดตล่าสุดอันนี้คือ ฟิวเจอร์เดี๋ยวเราต้องเดินไปทางนี้นะฮะ เพื่อไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นี่ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณด้านหน้าแล้วนะฮะ เหมือนฝนกำลังจะมาแล้วนี่ มีฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับเรียบร้อยถึงแล้ว ตอนขากลับเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถตรงนี้แหละ ไปนั่งรถด้านหน้าแล้วก็นั่งรถไปสายสีแดงนะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับฝนมา ฝนมาแล้ว